絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
ไอเฮียมโอโรโอครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีเข้าสู่รายการ GGwowGOTV ด้วยนะครับแล้วก็กล่าวสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่เกม Sword Art Online Integral Factor เองนะครับก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ 38 แล้วนั่นเองนะครับผมเนาะ ก็สำหรับ part ที่แล้วนะครับทางผมได้ทำการเปิดตู้ที่มีชื่อว่า Spy Order เนาะก็ ตามที่เห็นแล้วครับก็เกลือแดกนะครับถึงแม้เรารู้ว่าความสามารถอาจจะไม่เก่งแต่ว่านะครับเราอยากเปิดเฉยๆก็ตามที่เห็นแล้วครับคือแดกนะครับผมแต่เอาจริงก็อยากได้คิริโตะนะเพราะว่า art แม่งสวยดีว่ะทำไมมา ไม่ได้ก็ช่างมันนะครับก็ตามนั้นแหละนะครับผมเนาะ โอเคก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ 38 แล้วนะครับผมเนาะเรียกได้ว่าวันที่ 18 พฤษภานี้นะครับผมเนาะมีวันเกิดของคนคนหนึ่งที่ผมบอกเลยว่า คือไม่ต้องใบ้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมเนาะก็สำหรับวันที่ 18 พฤษภาคมนี้เป็นวันเกิดของน้องลิสเบธนั่นเองนะครับผม เรียกได้ว่ายืนอยู่ข้างๆตัวผมเลยก็ว่าได้เองนะครับผมเนาะเรียกได้ว่าถ้าผมเกือบลืมนะก็แบบก็สุขสันต์วันเกิดลิสเบธด้วยละกันนะครับผมเนาะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกาชาตู้ลิสเบธกันไหนๆก็เป็น waifu ที่ผมชอบในอันดับที่ 4 ก็แล้วกันนะครับผมเนาะโอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันนะผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันเนาะแล้วก็คำเตือนเหมือนเดิมนะผมถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีการพูดผิดประการใดหรือพูดเสียงเบาหรือลิ้นพันกราบขออภัยทุกผู้ชมด้วยละกันนะครับผมเนาะแล้วก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มเปิดกาชาตู้ลิสเบธกันนะผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า เดิมทีแล้ว part ที่ 38 นี้ผมจะได้ลงคลิปตู้ที่มีชื่อว่าตู้รวม mod skill นะแต่เนื่องจากว่าทางผมอะ ลืมลงบวกกับ cancel ซึ่งระหว่างนั้นนะตอนที่ผมลงกำลังจะลงคลิป IF ใช่ไหมคือมันมีติดเกมของ VS คือด้วยความที่ว่าช่วงนั้นอะ VS มันอัปเดตพอดีผมก็เลยต้อง cancel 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 สุดท้ายครับผมไม่ได้ลงครับก็เลยแบบผมต้องลบคลิปนั้นออกถามว่าตู้ mod skill ผมเกลือไหมเกลือนะครับผมไม่มีอะไรดีสักอย่างนะครับผมเนาะก็เอาเป็นว่าประมาณนั้นเลยละกัน นะครับผมเนาะก็หลักๆที่ผมมาเปิดตามที่บอกครับผมเขาก็เป็น waifu ที่ผมชอบเหมือนกันบวกกับ ชอบ art ที่เป็น slot buff ที่แบบถ้าเกิดใครที่เคยดู Sword Art Online ก็น่าจะเห็นว่ามันมีฉากหนึ่งที่ อะไรนะไปภูเขาน้ำแข็งใช่ไหมแล้วไปเก็บคริสตัลเพื่อที่จะไปทำดาบ Illustrator ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ Dark Reposer Dark Reposer ใช่ปะผมไม่แน่ใจว่ามันคือดาบสีเขียวๆนั่นแหละผมไม่แน่ใจว่ามันชื่อดาบอะไรหรือเปล่าอ๋อผมไม่แน่ใจว่ามันชื่อ Illustrator หรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าเกิดว่า ผมพูดผิดก็ขออภัยแล้วกันนะผมพอดีมันสับสนนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นฉากที่อะไรนะ ลิสเบธกระโดดใช่ไหมแล้วทีนี้เหมือนพุ่งไปบนฟ้า แล้วก็เป็นฉากที่โตกับลิสเบธจับมือกันอะไรมาในเรื่องว่าแบบลิสเบธพูดว่าคิริโตฉันชอบเธอนะอะไรประมาณนี้เรียกว่าเป็นฉากที่ โอ้สำคัญฉากหนึ่งเลยนะแล้วก็มีเพลงแบบที่เพราะและ เศร้ามากๆเรียกได้ว่าเพลงลิสเบธคือเพราะนะเอาจริงๆใครไปยังไม่ได้ฟังไปฟังกันได้นะเพลงเพราะชิบหายแต่ว่าแต่นะฮะผมชอบ OP มากกว่า <laughs> นั่นแหละฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดเลยละกันนะครับผมเนาะมา โอเคแล้วก็เหมือนว่าเกมช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือแบบถ้าผู้ชมดูดิไม่มีขึ้นหน้ากาชา แปลกปะล่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าสำหรับการแปลคลิปนี้ไม่มีนะเนื่องจากว่าทั้งผมต้องทำการอัดคลิปแบบเร่งด่วนนะครับผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้ไม่มีแปล skill เหมือนตู้ของ สปายนะเฮ้ยใช่ปะใช่ไหมผมแปลตู้สปายไหมแปลใช่ สปายผมแปลตู้นะครับแต่ว่า ไอ้ตู้ที่ผ่านมาผมไม่ได้แปลซึ่งแน่นอนว่าคลิปนี้ผมก็ไม่ได้แปลเหมือนเดิมนะ อ่ะก็เดี๋ยว เรามาดูเลยแล้วกันนะผมเนาะอ่ะ skill ที่1เป็น slot buff ประเภท Awaken Skill skill ที่2เป็นน่าจะเป็นสายค้อน เป็น Accel ด้วยนะครับผม นะครับเป็นธาตุลมนะครับก็ตู้นี้เหมือนเดิมเป็นตามสไตล์วันเกิดเนาะ3 step นั่นเองนะครับผมเนาะ แล้วก็แน่นอนเร็วๆนี้เดี๋ยวก็เข้าสู่วันเกิดยูกิแล้วรู้สึกว่ายูกิเกิด23ด้วยใช่ไหมแน่นอนว่าใครที่โอยูกิเตรียมเพชรไว้เลยนะในวันที่23นี้นะผมวันที่18คือวันเกิดของลิสเบธ23นี้เตรียมได้เลยนะครับวันเกิดของน้องยูกิเห็นการ์ด skill และ เห็นภาพข่าวหลุดแล้วว่าการ์ด skill มีอะไรบ้าง โอเคก็เดี๋ยวกล่าวว่าของยูกิผมจะเปิดด้วยนะหลักๆของยูกิที่จะเปิดว่าผมเล่นสายดาบด้วยนะครับก็ถ้าเกิดเปิดได้ก็ดีไม่ได้ก็ช่างแม่งก็คิดซะว่าเปิดเฉยๆละกันส่วนลิสเบธรอบนี้รู้สึกว่าไม่มีรูปภาพนะปกติมันจะมีรูปภาพตั้ง เป็นรูปใหญ่รอบนี้ไม่มีนะแล้วก็รู้สึกว่าวันเกิดรอบนี้มีพื้นหลังอันใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะอ่ะ เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่วันที่ของตู้วันเกิดลิสเบธก่อนเลยละกัน ก็สำหรับวันเกิดลิสเบธก็จะเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 17 เดือน 5 บ้านเราเวลา 4 ทุ่มนะครับ จนถึงวันที่ 27 เดือน 5ครับผมเวลา 3 ทุ่ม 59 บ้านเรานั่นเองนะครับผมเนาะ อันนี้คือ slot buff เนี่ยแม็กการ์ดแม่งสวยมากนะครับซึ่งแหละความจุดเด่นของ Integral Factor ที่ เฮ้ย การ์ด skill ไม่เท่าไหร่เว้ย ถ้าผู้ชมดู slot buff slot buff แม่งทำสวยมาก โดยเฉพาะอลิสทำสวยชีพหายแบบ อันนั้นรู้สึกว่าเขาทำใหม่เลยใช่ไหม ซึ่งเขาไม่ได้เอามาจากเมนะ ซึ่งแบบแม่งทำสวยมาก คือแบบนี่แหละคือจุดขายของ IF ไว้ที่แบบ art ทุก work ที่เขาทำแม่งไม่ซ้ำทุกอันเลย แล้ว content ที่เขาคิดไม่ซ้ำด้วย บางทีอาจจะซ้ำ แต่ว่าสิ่งที่ซ้ำคือ source skill ใช่ไหม แต่ว่าความสามารถแตกต่างกันเด้อนะครับ ความสามารถประมาณนี้นะ เพิ่ม Attack 25 อะไรไม่รู้ ผมก็ไม่แน่ใจ กด skill Awaken บวกอะไรสักอย่าง 15% นะครับ บวก damage นะ ต่อมาของลิสเบธนะครับ แน่นอนเป็นสายค้อน ซึ่งส่วนตัวผมเล่นสายขวานมากกว่าค้อนนะ เอาจริงๆ เหตุผลที่ผมยังไม่เล่นค้อน เพราะว่าผมไม่มีอาวุธของน้องเขาจริงๆอ่ะผมมี skill พร้อมนะ แล้วประเด็นคือ skill ที่ผมมีเป็นสายค้อน แม่งพร้อมชิบหาย เช่นลิสเบธชุดดำ skill ของTale of the Ray ใช่ไหมที่มัน collabo อ่ะผมได้ของโคอารุมาใช่ไหมอาจจะไม่ผิดแล้วก็อะไรวะ skill แบบคือมันมีแต่ skill ดีๆอ่ะ ตัดภาพที่สายขวานขวานนี่ skill มีดีๆแค่ไม่มีเลย ตัดภาพที่ skill ค้อนแม่งเอาไว้เค้นเต็มเลย <laughs> นะครับ ซึ่งเดี๋ยวกับว่าอาวุธสายค้อนค่อยว่ากันอีกทีว่าจะไปทำตอนไหนก็จริงๆมันอยู่ที่ตัวผมได้แหละว่าผมพร้อมที่จะทำกับอาวุธนี้ไหมนะครับ ก็หลักๆประมาณนี้เลยนะครับผม rate กาชาเหมือนเดิม มาเดี๋ยวเราจะมาเปิดเลยละกันนะครับว่าสำหรับตู้วันเกิดลิสเบธเราจะได้หรือไม่ภาวนา slot buff นะครับ หรือไม่ก็เป็นไปได้สุดนอก rate ยิ่งดีแต่ขออย่าซ้ำก็พอนะครับ อารมณ์เหมือนยูโจก็ได้ที่แบบ เฮ้ย ไม่ใช่หน้าตู้แต่ออกข้างตู้ อันเนี้ยโอเคนะครับผมเนาะ อ่ะงั้นก็ไป 3 2 1 ลิสเบธไดสกี ไอพีโกหก <laughs> ไอพีมันรักอาสนะลิสเบธอย่าไปสนใจมัน <laughs> เฮ้ยท่านผู้ชมดูข้างหลังดิโคตรสวย แน่นอนว่าฉากนี้คุ้นไหมใช่ครับ มันคือฉากที่ลิสเบธคิริโตะลุ่งมาจากฟ้า แล้วก็ลิสเบธก็บอกว่า เฮ้ย แบบคิริโตะคุงไดสกีนะครับผมก็คือแบบเฮ้ยคิริโตะคุงชอบนะ แล้วก็คิริโตะฮะไม่ได้ยิน <laughs> รอบที่2นะครับ รอบที่3ค้อนมีโอกาสลุ้นอยู่นะ สีฟ้านะครับ สี่ ค้อน ทองหรือเปล่าเฟกเอาเปล่า5หอก6ค้อนอีกแล้วออกหรือเปล่าออกเถอะ อย่างน้อยชื่นใจหน่อย ไม่มาวะ7ขวาน <laughs> เฮ้ยเอาแต่สีแดงวะเฮ้ย8 9เลเปีย <laughs> มา น่าจะเกลือแหละ เนี่ยออกแต่แดงหมดเลยอ่ะ10ออกหน่อยเฮ้อะนะ11อย่าเป็นโล่ สีทองนะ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  เรียบร้อยครับผมเกลือแดงครับ ไอพี่โกหก เกลือแดงไปซะ แต่เอาจริงผมก็รู้อยู่แล้วแหละว่าอย่างไงมันก็เกลือเพราะว่าก็รู้อยู่ว่าเกมไอ IF มันก็บางทีก็อยู่ที่ดวงแล้วเนาะบางทีดวงดีไม่ดีก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับอ่ะก็งั้นได้เวลาจบคลิปแล้วนะผมสำหรับ เปิดกาชา วันเกิดของน้องลิสเบธก็ ประมาณนี้เลยละกันก็เดี๋ยวน่าจะเจอกันอีกทีตู้ใดตู้หนึ่งละกันเห็นได้ข่าวว่ามันจะมีตู้หนึ่งที่เป็นตู้การันตีสีดาวแบบ step up ที่แบบ อะไรนะ72ชั่วโมงอันนี้ไม่แน่ใจว่า มันจะมาตอนไหนอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนะครับผมเนาะอ่ะถ้างั้นก็ไปละ See you next time goodbye ใส่ยุนะรอบ๊ายบายครับ
祈って精一杯頑張ったってなかかぬ個性ネット性聞きたくなよ。